เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็ <coughs> วันนี้นะครับ ผมก็จะได้มาทำคลิปแกล้งคนดังนะครับ แต่ผมขอมาทำคลิปขอโทษคนที่ไม่ชอบนะครับ ก็คือ หลายๆคนเขาก็ถือนะครับ เพราะว่าเขาห้ามทำอะไรที่เลื่อนเริงนะครับนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ผมนะครับ ทำไมถึงผมทำผมไม่อยากให้คนเขาเศร้า ผมไม่อยากให้แฟนคลับผมเศร้านะครับ ผมอยากให้เขามีรอยยิ้มนะครับ มีความฮา มีความสุขนะ ก็เพราะเราไม่อยากให้เรามีเศร้าอยู่แล้ว อยากให้เรารักกันนะครับ อยากให้เรามีความสุขนะครับ ก็ต้องขอโทษคนที่ไม่ชอบด้วยนะครับ ผมก็ นะก็อันนี้ผมมาขอทำคลิปขอโทษก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จะได้บอกว่าทำไมผมถึงทำนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เพลงประกอบผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ ก็ต้องขอโทษ ความฮาก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับนะก็มีเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะฮะ ก็ขอฝาก Channel สปอนเซอร์ Root Gamer Channel ด้วยนะครับ ผมก็ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปก็ฝากติดตาม Subscribe ให้เขาด้วยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะเราไปดูคลิปกันเลย
กดปุ่มดิเฮ้ย
อะไรเนี่ย เนี่ยกูกดแล้วเนี่ยไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> ไม่ได้แดกไอ้เหี้ย
เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้เลยนะครับ เราก็อยู่ในรายการตีมาสเตอร์ทีวีนะครับ ผมก็ <laughs> วันนี้เลยนะฮะ ผมก็จะได้มาแกล้งคนดังกันอีกแล้วนะครับ โอเคนะแม่ง นะครับใน part ที่ 11 แล้วนะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวบอกเขาแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะได้มาแกล้งไอชินแล้วนะครับ ผมก็คือผมขอเอา map เก่าก่อนนะครับ เพราะว่า map นั้นนะผมลืมไปว่าผมล้างเครื่องแล้ว map มันหายนะ ผมโคตรเสียดายเลยอุตส่าห์สร้างมาตั้งนานเลยนะครับ ว่าจะมาทำ map เปิดซีซั่น2นะครับ ก็ถือว่าแบบโคตรเสียดายมากนะครับ ผมโคตรเสียดายเลยผมบอก นะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็รอเขาก่อนแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ เที่ยงบ่ายโมงนะครับบ่ายครึ่งนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็โอเค ตอนนี้เขาเข้ามายัง ก็รอเขาก่อนนะ โอเค ถ้าอยากให้ผมแกล้งใครนะครับ ก็ผมช่วย ขอแฟนคลับช่วยทำ map ให้ผมได้ไหมผมไม่อยากเอา map ผมแหละอยากเอา map แฟนๆไงผมไม่รู้ด้วยว่า map มันใช้ยังไงมันจะได้สนุกด้วยไงนะครับ ผมจะได้สนุกด้วยนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ โอเค นะ ก็ช่วยทำ map แบบดีๆเลยนะแบบโหดเลยนะครับแม่งจะได้เฟี้ยวฟ้าวนะแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงนะโอ้โคตรแหลก โคตรแหลกเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวโทรไปหาเขากัน
ไอ้ห่านี่
ไอ้สัสนี่
กูเข้าแล้วแม่งเสือกโทร
<laughs>
เป็นโรคเหรอ่ะ
ครับเป็นโรคขาดเธอไม่ได้
แล้วไม่ว่ามันก็ปรับ นี้แป๊บ อ่ะเรียบร้อยกูเซตของเรียบร้อยละมา
ครับมาก็ เออคุณชินครับ
มึงมาท้าดวลกูพีพีไม่ใช่เหรอเนี่ยมา
เอ้ยอย่า อ่ะกูให้เลือกเลยชินว่ามึงจะเอาอันไหน เอาแมปเอ้ยเอาด่านไหนด่านแรกไอ้
ด้านในเหรอ ไอ้ จากเซตกูแล้วนะเว้ยเซนกูมัน ไม้นี่คือมันบ้านๆสุดแล้วเว้ยมันหาขุดได้ตามท้องนาเลยเนี่ยดู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แถวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนกูลืมอะไรบางอย่างว่ะชิน
เอา ลืมอะไรไอ้เหี้ยนี่
กู ลืมเอา รถไฟมา
อ่ะแล้วสรุปให้กูออกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงไม่เตรียมตัวอีกแบบ โอ๊ย พอ ออกดิ
อ่า
โอ๊ยไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เร็วอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม เลือกอันนี้อันแรกใช่ไหมมาวางรถไฟวางรถไฟครับไป
เออนี่แหละ
นั่งรถไฟเลยครับ ไปกดปุ่ม
แล้วมันจะไปไหนวะ
ไป
มันเล่นที่อะไรมึงเนี่ยไอ้สัส
<laughs> อ่ะ
ต่อไปกูทำอะไรให้กูเลือกอีกล่ะ
ตอบ เลือกเลือกเรื่อยๆ เซนดี
เฮ้ยเราต้องเลือกอันแปลกไว้เพราะก้อนหินนี่มันเหมือนกันแล้วมันต้องอันแปลกๆ
แปลก
แล้วเนี่ย
ๆเฮ้ยลงมาดิ โอ้ไม่รู้เรื่องเลยเราเนี่ย
กูโซ
<laughs> มีอะไรไหม
ให้กูทำอะไรแม่ง
ปุ่มอ่ะ
มีปุ่มกับเพจ
อ่ากดปุ่มเลย กูกดให้ก็ได้ กูกดให้ก็ได้ กูกดให้ก็ได้
โอ้ยไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทันเตรียมตัวเลยไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวชิน
แม่งดู
มาเปิดประตูให้กูก่อน
โคตรกวนตีน ไอ้สัตว์เนี่ยเวรกรรม
<laughs> ชินจ๋า เอ้ยเอ้ยไอชิน
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงทำกูอ่ะเปิด โอ้ยเหี้ยกูจะตายใจเย็น
ไม่กูเดินชนไงเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงขวาล้าซ้ายดีนะกูไปขวาดีกว่า
อ่ะเป็นไร พุ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ กูว่าแล้ว
ต้องไล่กระทืบอย่าทุบบล็อกนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
บักชินบักหำดำบักหำดำบักหำดำ
ของ ไอ้เหี้ย เอากูมาทรมานไอ้สัตว์
ถ้ากูตีมึงได้นี่กูซ้ำแล้วนะเนี่ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปแล
โคตรทร้มาน
ว สงสารเด็กตาดำๆ
ไอ้เหี้ยมันโคตรทรมาน กล้าทำกูอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยกูโดนตี เอ้ย เฮ้ยเฮียเนี่ย ชินมาเลยเป็นค่ารับใช้กูมาเปิดประตู เฮ้ย
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์
ทำไมกูเดินถอยหลัง
มึงห้ามทุบนะเว้ยมึงอย่าโกงไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยไอ้ชิน
มึงต้องจบ เดี๋ยวมึงตายได้ดิเฮ้ยมึงเจอกูซ้ำแน่
โอ้ ตายก็ตายวะ โอ้ ไม่เป็นไรจะได้ออกแบบทันใจไงเออ
เจอกูซ้ำ เจอกูฆ่า โอ้โหแย่ของบ้าน ไม่เก็บหรอก
<laughs> ไปเก็บก็ได้เนี่ย
อะไรวะเนี่ย แมวเว้ยเฮียแม่ง
ไปดาบเพชรเลยนะ
ทรมานอีก
ดาบเพชรเลยเนี่ย
ช่างมัน
นะ ไปเลย
กูว่าอันนี้แม่งต้องเป็น ลาวาแน่นอนเลย
ใช่เหรอ
โอ้ยเฮียมึงทำ
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
กดปุ่มดิเฮ้ย
อะไรเนี่ย เนี่ยกูกดแล้วเนี่ยไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> ไม่ได้แดกไอ้เหี้ย มึงลงไปหัวมึงลงไป ลงไป
มึงต้องลงไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยคุย
บอกเลยไม่ได้แดก บอกเลยไม่ได้แดก
อะไรอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
โอ
เจ็บไอ้สัส
้อะไรในนี้มันมีเชี่ยอะไรเนี่ย อะไรเอ้า
โอ๊ยเหี้ยตก
<laughs>
ไม่เจ็บ แม่มันน่าจะแบบเป็นด่านเป็นด่านมึงให้ทำอย่างนี้มันไม่
ไม่เว้ยอันนี้มันแมปแฟนคลับมึงเข้าใจไหม
มัน อ๋อ
คือแมปกูหายไงอุตส่าห์จะมาทำเปิดซีซั่น 2
ยังไงวะ อ๋อ แล้วก็แฟนคลับมันทำให้ประมาณนั้น
อ่ะ ใช่
อ๋อ
เออมึงจะตีกูไปถึงไหนไอ้สัส โอ้
ใครเป็นคนสร้างไว้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะเว้ย
เออ
แม่ ดูแม่ง มึงยังไม่จบอ่ะ
โอ้ย
คือมึงยังไม่จบเหรอ
รู้สึกเน็ตกากมากเลยช่วงนี้ นะ
เรื่องมึง
ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตมาเป็นปีแล้ว <laughs> ยังใช้ได้อีกเหรอ ไปไหนก็ไปเลยมึงอ่ะใครเชิญมึงมาเดี๋ยวกูอยากรู้
เอาไอ้เหี้ยแม่งไล่กู
นะใครเชิญมึงมา
ไล่กู
ไป
เจอกูตบแน่
คุย <laughs> โดนอีกคนแล้วครับนะไอสัตว์ฮะมึงโชว์อะไรฮะไอสัตว์ <laughs> ให้มันตีให้มันตีให้มันตี ห้ามต่อโซ่ <laughs> งงไอสัตว์ คุยเดี๋ยวด่ามันก่อนครับก่อนปิดคลิปคุย สัตว์ เชี่ย วาง <laughs> โอเคครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม <laughs> พ้องตายครับ นะก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปวิดีโอของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมแกล้งใครนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับนะฮะโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ นะถ้าอยากให้ผมแกล้งใครนะครับ ทำไมกูตีนไม่ได้อ๋อลืมไปนะครับก็ถ้าอยากให้ผมแกล้งใครนะครับ ถ้าอยากให้ผมแกล้งใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้แล้วก็ช่วยทำแมปดีๆมาให้ผมแกล้งแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ นะก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ทำแมปให้ผมเล่นนะครับผมได้ใช้แมปเขาตั้ง2รอบเลยเนี่ยรู้สึกดีนะเพราะว่าแมปเขาก็ใช้ได้สุดยอดแต่อันนี้มันมึนไงไอ้เหี้ยแม่งติดยานะ ไอ้เหี้ยดูไอ้สัตว์ <laughs> มันติดยานะครับก็ปล่อยมันไปนะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อย่าลืมทำแมปให้ผมเล่นด้วยนะอยากจะรู้ว่าใครจินตนาการดีกว่ากันแล้วก็ถ้าอยากให้ผมแกล้งใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมก็ part ต่อไปผมเลือกแล้วว่าผมจะแกล้งใครนะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนสนุกไปกับเกม Minecraft แล้วกันนะครับโอ้ยเหี้ย ถ้าดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ตรงที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปนะครับแล้วก็ไม่พลาดคลิปอื่นก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับผมบ๊ายบาย